เจ้านายจินเจษควงแฟนสาวเที่ยวพร้อมหน้ากับครอบครัวค่ะ เรียกได้ว่าสำหรับเจ้านายเอง เป็นลูกชายคนโตในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีของหนุ่มเจเจตลินนะคะ กับทางด้านของคุณปิ่นเกตมณีค่ะ เพราะว่าเป็นการออกมาเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ กับล่าสุดนี้ค่ะ ด้วยการลงภาพหวานๆผลัดกันถ่ายไปถ่ายมาไปเที่ยวที่ต่างประเทศ อีกทั้งยังมีการคอมเมนต์บอกรักกัน ทางด้านพ่อเจเองก็กด follow สาวคนนี้แล้วละค่ะล่าสุดมีโมเมนต์ภาพออกมาให้ได้เห็นกันอีกแล้ว แบบต่อเนื่องหวานฉ่ำกันเลยทีเดียว ขณะที่ทางด้านเจ้านายกำลังขับรถแฟนสาวอยู่ข้างคนขับกำลังไปเที่ยวทะเลมีแฟนคลับและเพื่อนๆเข้ามาแซวกันเพียบจะน่ารักขนาดไหนมาติดตามกันค่ะ